ต่อให้บอกว่านี่มันเป็นทางลัดแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับนักเตะไทยที่จะไปเล่นที่พรีเมียร์ลีกของอังกฤษ
คือเรื่องของเส้นไม่เส้นยกไว้ก่อนนะครับ
ใช่
เรื่องของการที่เรามีเจ้าของทีมเป็นคนไทย
ถูกต้อง
นะครับ อันนี้เราต้องไปว่ากันที่หลักเกณฑ์จริงๆ ทีมชาติไทยเนี่ยมันอยู่ในเคสอันดับต่ำกว่า 51 ไม่ว่าคุณจะได้ลงเล่นครบ100 นาทีครบ 100% คุณก็จะได้แค่ 2 คะแนนเท่านั้น มันก็เลยเป็นที่มาของการที่ทำไมต่ำกว่าอันดับ 51 อ่ะ ไปเล่นพรีเมียร์ลีก โอ้ยากจังเลยครับ
คุณก็ต้องไปหาบันไดทางอื่นน่ะบันไดทางนี้มันตันน่ะ
ครับ
คือไม่ยกเว้นว่าทีมชาติของคุณมันต้องไต่ไปถึง top 50 ของโลกให้ได้อะ
ใช่ อย่างเช่น
ซึ่งเราเนี่ย พูดตรงๆ
ถ้าสมมติศุภณัฏฐ์ไปเล่นเนี่ยนะ ศุภณัฏฐ์ก็ต้องได้ลงเล่น เขาถึงจะมีคะแนนประเมินตรงส่วนนี้ด้วย
กว่าจะไปถึงจุดนั้นเนี่ย
ครับ
มันต้องพิสูจน์ตัวเองอีกเยอะฮะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วบอกว่าใจเส้นจะได้ไปพรีเมียร์ลีกหรือไม่ใช่
ใช่ Ballthai Headline วันนี้นะครับ ก็มีประเด็นที่เราต้องมาพูดคุยกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของศุภณัฏฐ์
ครับ
เหมือนตาที่จากกระแสข่าวในโซเชียลตอนนี้ก็คือเตรียมที่จะได้สัญญาเลสเตอร์ซิตี้แล้วเดี๋ยวจบฤดูกาลนี้เนี่ยจะบินไปยุโรป
ครับ
แต่ว่าจะไปเริ่มที่ OH ลูเวนก่อนนะพี่จอน
ครับ
ความเป็นไปได้ของการไปพรีเมียร์ลีกอ่ะ อันเนี้ยมันเป็นคำถามที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเขาก็สงสัยว่ามันไปได้จริงเหรอสำหรับคนไทยเกณฑ์ในการไปมันเป็นยังไง แล้วทำไมต้องไป OH ลูเวน อันเนี้ยหลายๆคนสงสัยมากเดี๋ยวอันนี้
ก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆแล้วในปัจจุบันอย่างเลสเตอร์ซิตี้รวมไปถึง OH ลูเวนเนี่ยก็เจ้าของก็เป็นคนไทยนั่นแหละแต่ว่าต่อให้บอกว่านี่มันเป็นทางลัดแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับนักเตะไทยที่จะไปเล่นที่พรีเมียร์ลีกของอังกฤษซึ่งปลายทางที่เราหวังเอาไว้มันคือพรีเมียร์ลีกอะเนาะ
ครับ ครับ
เพราะว่าอย่างแบงค์ศุภณัฏฐ์เนี่ยเขาก็ได้เคยมีโอกาสที่จะได้ไปกึ่งๆทดสอบฝีเท้าไปฝึกฝนฟุตบอลที่อังกฤษมา2รอบแล้ว ทางคุณเนวินเองก็พูดเป็นเสียงเดียวกับทางฝั่งเลสเตอร์เองว่าเด็กคนนี้มีแววจริง และตอนนี้อายุก็21กำลังจะ21ปีนี้
ครับ
เวลามันพอเหมาะพอเจาะถ้าปล่อยให้มันสัก24-25ผมว่าอาจจะช้าเกินไปเพราะว่า range ขอบเขตของการไปเริ่มต้นมันไม่สามารถที่จะเสกปึ้งแล้วลงสนามพรีเมียร์ลีกได้เลย
ใช่ครับ
ก็ต้องมีขั้นมีตอนแล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงขั้นตอนนั้นกว่าจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยมันต้องพิสูจน์ตัวเองอีกเยอะฮะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วบอกว่าใจเส้นจะได้ไปพรีเมียร์ลีกหรือไม่ใช่
ใช่
สุดท้ายแล้วเส้นไม่เส้นยังไงมันมีขั้นมีตอนของมัน
ปลายทางมันก็อยู่ตรงนี้แหละ คือเรื่องของเส้นไม่เส้นยกไว้ก่อนนะครับ
ใช่
เรื่องของการที่เรามีเจ้าของทีมเป็นคนไทยกับ OH ลูเวนยกไว้ก่อน
ถูกต้อง
นะครับ อันนี้เราต้องไปว่ากันที่หลักเกณฑ์จริงๆ ว่าถ้าจะไปจริงๆเนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้างที่เราต้องคำนึงต้องพิจารณา พูดถึงเรื่องของการเข้าไปทำงานในสหราชอาณาจักรแน่นอนเราเข้าไปทำงานใน UK เนี่ยนักฟุตบอลคนหนึ่งเข้าไปทำงานใน
อืม
UK เข้าไปทำงานเป็นนักฟุตบอลอาชีพในพรีเมียร์ลีกอะลีกสูงสุดเนี่ยมันก็ต้องมีเกณฑ์ที่คณะกรรมการเขากำหนดไว้ให้
อืม
แล้วอย่างหนึ่งคือ UK ตอนนี้เขามีการลงนาม BR Exit
อืม
นะครับก็คือออกจากสหภาพยุโรปนะครับโดยที่ไม่ได้อิงกับ
ครับ
EU อีกต่อไปเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีเกณฑ์ของเขาไม่ได้เหมือนกับประเทศอื่นๆอย่างแรกก็คือเรื่องของอันดับโลกเกณฑ์อย่างที่2มันเป็นสิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือเรื่องของผลงานสโมสรก่อนหน้า
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเอา2เกณฑ์มาคิดคะแนนรวมกันคิดแบบไหนอ่ะเดี๋ยวไล่ไปทีละเกณฑ์
ครับ
นะครับ2เกณฑ์นี้ถ้ารวมกันนะครับคุณต้องได้คะแนนประเมิน15คะแนนขั้นต่ำคุณถึงจะได้ใบอนุญาตในการลงเล่นในพรีเมียร์ลีก
อืม อืม
นะครับแต่ถ้าสมมติกรณีที่เป็นลีกแชมเปี้ยนชิพเกณฑ์มันก็จะน้อยลง
ครับ
นะครับอ่ะพูดถึงพรีเมียร์ลีกเป็นหลักละกัน
ครับ
นะครับเริ่มจากอันดับโลกมันมีข้อสงสัยมากพี่จอนคนไทยหลายๆคนสงสัยว่าอันดับโลกเราเนี่ย114แบบเนี้ย
ครับ อืม
ไปได้เหรอ
ก็เกณฑ์อันดับโลกนะตอนนี้เนี่ย การพิจารณาเนี่ยอันดับโลกเนี่ยจะต้องประกอบกับการเล่นเล่นทีมชาตินะเขาจะใช้คือจะตัดที่อันดับที่50นะโดยต่ำกว่า50เนี่ยจะต้องมีจำนวนของการลงเล่นขั้นต่ำที่ 70%หากถึงเกณฑ์ก็จะผ่านทันทีโดยไม่ต้องใช้เกณฑ์ระบบผลงานของสโมสรซึ่งหมายถึงว่าถ้าอันดับโลกของคุณอยู่ใน
ครับ
top 50ของโลกเนี่ยอันดับสมมติอันดับที่20ของโลก
ครับ
แล้วคุณเล่นทีมชาติไม่ต่ำกว่า 70% 10 เกมเล่น 7 นัดอ่ะ
สมมติ 10เกมเล่น7นัด900นาทีคุณได้800นาทีแบบเนี้ยคือคุณเกินเกณฑ์อย่างเงี้ย
อืม อ่า อ่า
อันเนี้ยคือ auto pass ไปเลยนะ
อ่า auto pass เลย
คือไม่ต้องผ่านระบบสโมสรอื่นๆเลย
อ่า
สมมุติคุณเป็นคนอาร์เจนตินาแล้วคุณลงเล่นกับสโมสรในลีกอาร์เจนตินาของคุณคุณลงเล่นกับทีมชาติอาร์เจนตินามาโดยตลอด
อืม
70% ขั้นต่ำนะครับแต่ถ้าอันดับ
อืม
1-10 จริงๆ50จริงๆก็ได้แล้วนะแต่อันนี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพแล้วกันสมมุติคนลงเล่นแบบ900นาทีคุณลงเล่นไป870แบบเนี้ย
อืม
auto pass ไปเลยอันนี้คือผ่านเลยแต่เคสของทีมชาติไทยเนี่ยมันอยู่ในเคสอันดับต่ำกว่า51ซึ่งอันดับ51เนี่ยเกณฑ์การประเมินมันต่างไปสิ้นเชิงเลยคืออันดับ51ลงไปเนี่ย
อืม ครับ
ถ้าเล่นทีมชาติ 90-100% คะแนนที่คุณจะได้รับก็คือ2คะแนน
สองคะแนน
2คะแนนจาก15ก็คือสมมุติว่าทั้งเกมคุณมีแมตช์10แมตช์10แมตช์900นาทีคุณได้ลงเล่นครบ900นาทีเลย
ครับ
คุณก็ได้2คะแนน
อืม
แต่ในขณะที่สมมุติว่าถ้าเป็นนักฟุตบอลจาก top 50อย่างเงี้ยสมมุติเขาได้ลงเล่นทีมชาติแค่ 30% เขาก็จะมีอีกแบบนึงก็คือก็จะเป็น 7-8 คะแนนอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็ว่าไปแต่ถ้าต่ำกว่า51ลงไปไม่ว่าคุณจะได้ลงเล่นครบ100นาทีครบ 100% คุณก็จะได้แค่2คะแนนเท่านั้น
อืม
มันก็เลยเป็นที่มาของการที่ทำไมต่ำกว่าอันดับ51อ่ะไปเล่นพรีเมียร์ลีกโอ้ยากจังเลย
อืม
มันก็มีที่มาจากตรงนี้แหละ
ใช่ก็คือพูดง่ายๆคืออันดับโลกเนี่ยมากกว่า50ก็คือแทบจะเป็นไปไม่ได้คุณก็ต้องไปหาบันได
ครับ
ทางอื่นน่ะบันไดทางนี้มันตันน่ะ
ครับ
คือไม่ยกเว้นว่าทีมชาติของคุณมันต้องไต่ไปถึง top 50 ของโลกให้ได้อะ
ใช่อย่างเช่น
ซึ่งเราเนี่ย พูดตรงๆเราเคยทำได้ไหมเราเคยทำได้อันดับ
อดีต
43 41 ของโลกแต่นานมาแล้วประมาณสัก20
ครับ
ปีที่แล้ว
นานมาแล้วนะครับ
นานมาแล้ว
นานมาแล้วจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะไต่ไปถึงขั้นนั้นอีกอะเราต้องเป็นแชมป์เอเชียนคัพอะ ซึ่งมันก็ยากแล้วล่ะมันก็โอเคศักยภาพเราก็ไม่ถึงขั้นนั้นหรอก
เออ ต้องเป็น <laughs> ต้องเป็นแชมป์เอเชียนคัพ ในเวอร์ชั่นที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในช่วงเวลาใกล้เคียงกันอย่างต้องแบบ top เลยชนะ
เราต้องชนะหมดหมดหมดขนาดนั้นนะอันดับโลกเราจะขึ้นไปถึง50ได้
อืม มีโอกาสมีโอกาส
มีโอกาสแต่ว่าในทางปฏิบัติจริงมันก็คงจะยากหน่อยเขาก็เลยมีเกณฑ์ขั้นที่2ก็คือเกณฑ์ของระบบผลงานสโมสรก่อนหน้า
ครับ
เขาจะใช้ระบบเหมือนกับว่าแบ่งเป็น band อะ BAD band เหมือนเครื่องดนตรีเลยนะ
อืม
band เนี่ยเขาแบ่ง6ระดับซึ่งระดับเขาก็จะแบ่งตามความสำคัญหรือก็ความนิยมอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่าง
ครับ
band 1ก็จะเป็นพวก5ลีกใหญ่อะคราวนี้
ครับ
band 2น่าสนใจต่ำลงมา band ที่2เนี่ยมันจะมีโปรตุเกสเนเธอร์แลนด์แล้วก็ลีกเบลเยียมด้วยนะรวมไปถึงลีกตุรกีแล้วก็แชมเปี้ยนชิพอังกฤษ
อืม ครับ
คราวนี้ลีกในเอเชียที่อยู่ใน band ต่างๆเนี่ยมันมีแค่ Chinese Super League ลีกเดียว ที่อยู่ใน band 5 ส่วน
อืม
band 6เนี่ยหลุดหมดเลย J League ก็ไม่มีอยู่ใน
อืม
band ของที่เขากำหนดให้เพราะฉะนั้น ถ้ามันเริ่มจากไทยลีกแล้วคุณจะลัดไปพรีเมียร์ลีกเลยอ่ะเป็นไปได้ยากมากๆครับเพราะว่า2เกณฑ์รวมกันมา15คะแนน
โอ้โหแทบจะเป็นไปไม่ได้ผมว่า ก็มันก็ต้องมีทางเลือกอ่ะถ้าเราเปรียบเทียบกับนักเตะไทยมันอาจจะยังเห็นภาพไม่ชัดแต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับนักเตะ
ครับ
ญี่ปุ่น
ครับ
ส่วนใหญ่เขาจะไปเริ่มที่ band 2กัน
ใช่
เนเธอร์แลนด์เบลเยียม
เบลเยียม
นี่เยอะมาก
ตุรก
นะครับตุรกีก็มีนะครับนี่คือการไต่เต้าจาก
ี
band 2เลย
ครับอย่างเคสมิโตมะก็คือไปเซ็นสัญญาไบรตันก่อนเหมือนกัน
ถูกต้อง
แล้วปล่อยยืมให้กับอูนิองแซงชีลัวสของเบลเยียม
อืม
นะครับปล่อยยืมซึ่งตอนนั้นถามหลายๆคนสงสัยว่าเอาแล้วตอนนั้นญี่ปุ่นอันดับโลกไม่ถึงหรออาจจะถึงอาจจะ top 50แต่ว่ามิโตมะเองไม่เคยลงเล่นกับทีมชาติชุดใหญ่เลย
อืมในช่วงนั้นอืม
ณเวลานั้นเล่นกับ U23 เพราะฉะนั้นคะแนนตรงเนี้ยไม่ auto pass ต้องไปไต่เต้ากับระบบ band แบบเนี้ย
อืม
นะครับก็ต้องไปเล่นกับลีกเบลเยียมแล้วไปเล่นลีกเบลเยียมเนี่ยลง29นัดแล้วทำพายูนิองแซงชิลัวสไปฟุตบอลถ้วยด้วยนั่นแหละมันก็เลยทำให้มีคะแนนเพิ่มขึ้นมา
อืม
ถึงเกณฑ์15คะแนนแบบสบายๆเขาก็เข้าไปเล่นกับไบรตันได้ชิวๆที่มามันก็คือแบบนี้นะครับ
อ่า ครับ
อันนี้มันเป็นตัวอย่างของคนที่ไม่ auto pass จากอันดับโลก
ครับ
ที่ชัดเจนนะครับสำหรับคารุมิโตมะไล่ฟังนิดนึงคือระบบของ band เนี่ยเขาจะคิดคะแนนจากข้อแรกก็คือการลงเล่นของนักเตะ
ครับ
ซึ่ง band 2เนี่ยถ้าคุณลงเล่น 90% คุณได้10คะแนนนะ10คะแนนจาก15 คือคุณได้ตรงเนี้ย10คะแนนถ้าคุณได้
อืม
90% ลงเล่นต่อเนื่อง
อืม
90% ในลีกถ้าต่ำลงมาก็จะ9 ซึ่งกรณีเนี้ยหมายความว่าอะไรหมายความว่าศุภณัฏฐ์เองถ้าสมมติศุภณัฏฐ์ไปเล่นเนี่ยนะศุภณัฏฐ์ก็ต้องได้ลงเล่นเขาถึงจะมีคะแนนประเมินตรงส่วนนี้ด้วย
อืม อืม ไม่ใช่ว่าใช้เส้นแล้วมันจะได้ทุกอย่างนะ
ครับ
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเด็กมันไม่ไหวเนี่ย
ใช่ครับ
สุดท้ายแล้วสโมสรก็ต้องเอา สโมสรไว้ก่อน ผมเชื่อว่าอย่างนั้นต่อให้เจ้าของจะเป็นคนไทยก็ตามที
ใช่ครับ ใช่
เพราะว่าสโมสรก็ต้องสำคัญและใหญ่กว่านักเตะเพียงรายเดียวอยู่แล้ว แต่ถ้าศุภณัฏฐ์เล่นได้
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวจำนวนนัดเนี่ย 90% เป็นอย่างน้อยเนี่ย
ครับ
ในการเล่นในลีกเบลเยียมเนี่ยเขาก็จะได้ 10 แต้ม
10 แต้ม
10 แต้มแล้วในรายละเอียดของ 90% นั้นน่ะมันก็จะมี detail ว่าคุณทำผลงานได้ยังไงอีกถูกไหม
ใช่มันก็จะมี detail ในการประเมินคณะกรรมการเขาจะประเมินตรงนี้ด้วยนอกจากนั้นเนี่ยที่สำคัญก็คือผลงานของต้นสังกัดมีผลในการคิดคะแนนเหมือนกัน
ครับ อืม
ก็คืออย่าง OH Leuven เนี่ยปัจจุบันอยู่ในลีกสูงสุดถูกไหมครับ
ครับ
ถ้ากรณีที่สโมสรได้เข้าไปเล่นในถ้วยยุโรปขั้นต่ำคือยูโรปาลีกรอบเพลย์ออฟก็ได้นะคุณได้1คะแนนเลยคือเท่ากับว่าตัวนักเตะที่ไปอ่ะได้1คะแนนด้วยแล้วถ้ามันเพิ่มยกระดับไปเป็นยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มก็ได้2เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกก็ได้3กรณีที่สมมติคุณเป็นแชมป์ลีกปุ๊บสมมติจับพลัดจับผลู OH Leuven เป็นแชมป์ลีกแล้วศุภณัฏฐ์เป็นกำลังหลักได้5คะแนน
ก็ครบเลย
ก็ครบเลย10บวก5 15ครบไปพรีเมียร์ลีกสบายๆเลยนะครับไม่ต้องใช้อันดับของทีมชาติไทยไม่ต้องใช้คะแนนอันดับโลกเลยนะตรงเนี้ย
อืม อืม อืม
คราวนี้มันจะมีต่อก็คือการลงเล่นของนักเตะในทั่วยุโรปด้วยคือกรณีนี้มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อถ้าต้นสังกัดของศุภณัฏฐ์อย่าง OH Leuven สมมุติเป็น OH Leuven ได้เข้าไปเล่นในฟุตบอลถ้วยต่อให้จะเป็นรายการอะไรก็ได้อาจจะเป็น Conference League ก็ได้เขาก็จะมีเกณฑ์ให้นะครับ
อืม
แล้วถ้าศุภณัฏฐ์ได้ลงเล่นก็จะมีคะแนนพิเศษเพิ่มให้ 1-5 คะแนนกรณีที่ได้ลงเล่นในฟุตบอลทั่วยุโรปเกิน
อืม
50% แล้วก็เหมือนกันผลงานของต้นสังกัดในทั่วยุโรปด้วย ถ้าเข้าถึงรอบลึกได้ขั้นต่ำ2คะแนน เอาเป็นว่าเข้าถึงในรอบที่เป็น group stage ก็ได้
อืม
นะครับ2คะแนนคุณได้เลยเพราะฉะนั้นปัจจัยมันอยู่ที่การลงเล่นของศุภณัฏฐ์เป็นหลักเลยถ้าสมมติคุณจะได้ไปต่อยอดไปในเลสเตอร์ซิตี้และในพรีเมียร์ลีกเนี่ยการลงเล่นมันต้องหลักในลีกอะเหมือนมิโตมะอะคุณเล่นหลักในลีกรู้สึก34คุณเล่น29อะคุณก็ได้ไปเพราะว่าประเมินยังไงมันโอ้โห 80% คุณก็ได้ชิวๆอยู่แล้วแล้วแถมอูนิองแซงชิลัวไปฟุตบอลทั่วยุโรปด้วย
อืม ก็อย่างที่มีการพูดถึงกันว่าเฮ้ยทำไมยังไม่มีสัญญาแบบ
ครับ
100% ออกมาทำไมบางสื่อใช้คำว่าสัญญาใจผมถ้าให้ผมมองนะผมมองว่าก็เนี่ยแหละมันคือเซ็นมาอยู่กับเลสเตอร์แต่ว่าให้โอกาสไปอยู่กับเบลเยียมซึ่งโอเคส่วนหนึ่งมันก็เป็นเพราะว่าทีมเนี่ยมีเจ้าของเดียวกัน
ครับ
พอไปอยู่กับเบลเยียมเนี่ยอาจจะมีก็สัญญาใจ2ปี
ครับ
ปีแรกถ้าสมมุติว่าจับพลัดจับผลูได้ลง 90% จริงๆคุณมีตุนและ10คะแนนปี
อืม อืม
90% ของคุณได้พาไปเล่นในฟุตบอลยุโรปปีต่อมาได้ไปฟุตบอลยุโรปคุณก็ไปเก็บเกี่ยวคะแนน
อืม
ถ้าได้ลงสนามในฟุตบอลยุโรปไม่ว่าจะเป็น รอบคัดเลือกนี่ก็อย่างต่ำๆเนี่ยอย่างที่เขียนมานี่ก็1แต้ม
ใช่1 แต้ม
แล้วก็ถ้าทะลุอะไรเข้าไปอีกก็2แต้ม3แต้มยูโรป้า กับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมันก็มีเกณฑ์คะแนนที่แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นผมว่า2ปีเหมาะสมถ้า2ปี
อืม
1 ปีแรกประเมินมันอาจจะยังไม่ชัดมาก KPI มันอาจจะได้ไปต่อแต่ถ้า 2 ปีแล้วเฮ้ยไม่ไหวว่ะ
ครับ อืม
ไม่ได้มันยังไม่ได้ลงเลยไม่ได้ลงไปแล้วทำผลงานไม่ดีอันนี้ก็ต้องยอมรับ
อืม ครับ
ว่าอาจจะไม่ถึงก็ต้องกลับมา
อืมใช่ครับ
ประเมินตัวเองในวัยประมาณสัก 22-23 ผมว่าก็ยังมีโอกาสกลับมาในไทยลีกหรือไปจะไปเจลีกอะไรเหมือนพี่ชายอะไรก็ว่ากันไปแต่นี่ก็เป็น
อืมใช่ครับ
บันไดขั้นหนึ่งที่ มีคนพาดไว้ให้อะแต่อยู่ที่ว่าคุณจะเดินขึ้นไปแล้วจะเดินขึ้นไปได้หรือเปล่าหรือเดินขึ้นไปแล้วมันเหนื่อยมันไม่ไหวอะไรยังไงก็ว่ากันไป
อืม อืม ครับ
แต่ก็ถือว่าเป็น โอกาสที่ดีของน้อง
เรามีโอกาสที่ดีเพราะว่าหนึ่งเรามีเจ้าของสโมสรเลสเตอร์แล้วก็จริงๆเจ้าของสโมสรเลสเตอร์เองเนี่ยมองขาดนะครับในการที่จะรู้ว่านักเตะไทยโอกาสที่จะได้ไปเล่นเนี่ยมันไปเล่นโดยตรงไม่ได้อยู่ดีศุภณัฏฐ์จะกระโดดจากบุรีรัมย์ไปเลสเตอร์คะแนนประเมินคุณจะถึงได้ยังไงในเมื่อ
อืม อืม
อันดับโลกตอนนี้ต่ำกว่า50เต็มที่ศุภณัฏฐ์ก็ได้2คะแนนสำหรับถ้าจะไปประเมินแล้วบุรีรัมย์ไทยลีกอยู่ band 6ต่อให้ลงครบ 100% เขาให้แค่2แต้ม
อืม
สำหรับ band 6เต็มที่มันได้5แต้มเพราะฉะนั้นจากไทย
เป็นไปไม่ได้
ไม่มีทางกระโดดไปพรีเมียร์ลีกได้เลยในระยะแบบนี้นะครับต่อให้เราจะมีเจ้าของสโมสรเป็นคนที่เป็นคนไทย
อืม อืม
แล้วไปเป็นเจ้าของสโมสรในพรีเมียร์ลีกต่อให้เป็นเจ้าของแมนยูต่อให้เป็นเจ้าของคุณก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าเกณฑ์ตรงนี้มันชัดเจนคือกระแสโซเชียลจะค่อนข้างจะมีกลุ่มหนึ่งนะต้องใช้ว่ากลุ่มหนึ่งที่ค่อนข้างเทไปบอกว่าก็เรามีเส้นใหญ่เรามีอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายครับเกณฑ์วันนี้ที่เราเอามาเล่าเนี่ยมันชัดเจนมากๆนะว่าต่อให้เรามีโอกาสตรงนั้นแต่ถ้าท้ายที่สุดตัวนักเตะไม่ไหวมันก็ข้ามไปไม่ได้
เออใช่ ใช่ เช่นเดียวกันคล้ายๆกับโอกาสของเจลีกที่วันหนึ่งอยู่ดีเขาก็เปิดตลาด
ครับ
อาเซียนแล้วคนแรกที่ถูกหยิบไป
อืม
ก็คือชนาธิป
ครับ
ซึ่งชนาธิปเนี่ยไปในปี 2017 เขาไปจากการเกิดและเติบโตเล่น Academy ทุกอย่างในประเทศไทยแล้วเขาไปเขาเล่นได้เฮ้ยไปติดอันดับ
อืม
11 ตัวผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมแห่งปี 2018 พาทีมไปได้รองแชมป์ฟุตบอลถ้วยเพราะฉะนั้นนักเตะจากไทยลีก
อืม อืม
เล่นได้เว้ยในเจลีก
อืม
ถูกไหมหลังจากนั้นหลังจากชนาธิปเนี่ย
ใช่
ไม่ใช่แค่นักเตะไทยที่ได้ไปนักเตะที่เป็นนักเตะต่างชาติโดยเฉพาะพวกกองหน้าที่เป็นกองหน้าบราซิลก็เริ่มถูกมองมากขึ้น
อืม อืม
ในไทยลีกก็ถือว่าเป็นลีกที่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นถ้าศุภณัฏฐ์เล่นได้ผมก็เชื่อว่าลีกเบลเยียมจะให้การยอมรับไทยลีกมากขึ้นมันน่าจะเป็นบันไดขั้นสำคัญอย่างหนึ่งเลยถ้านักเตะจากไทยลีกสักคนไปเล่นในลีกเบลเยียมได้หลังจากเนี้ยบันไดอันเนี้ยมันจะเป็นหนึ่งในบันไดที่น่าจะเป็นเหมือนแสงสว่างของเด็กๆเด็กๆไทยอ่ะ
ครับ
ในไทยลีกที่แบบเฮ้ยพี่แบงค์เล่นได้
อืม
ฉันไปเบลเยียมก่อนมันเป็นเกณฑ์อย่างนี้นะเดี๋ยวฉันไปอยู่นี้2ปี3ปีแล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะมีรูปแบบมีระบบแล้ว
คราวนี้อีกหนึ่งตัวเลือกสมมุติกรณีที่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพรีเมียร์ลีกยังไงก็เข้ายากประเมินไม่ผ่านสักที
อืม
แถบที่เป็น Big Five เนี่ยมันมีลีกอะไรไหมที่แบบว่าพอที่จะทำให้ศุภณัฏฐ์ ได้ไปโดยหลักเกณฑ์ที่มันมีความเป็นไปได้บนพื้นฐานความเป็นจริง
อืม
อ่ะมองที่ลีกนี้แล้วกันผมมองว่าบุนเดสลีกาเยอรมันแล้วกัน
อ่า
เพราะว่าด้วยเกณฑ์ของ Big Five Top 5 ของลีกยุโรปอะบุนเดสลีกาเยอรมันเป็นลีกที่ผมว่าเกณฑ์ในการที่นักเตะที่ไม่ได้อยู่ในชาติที่อยู่ระดับ top จะเข้าไปอ่ะมันง่าย เพราะว่าเรื่องของการลงทะเบียนได้ 99 คน เรื่องของโควต้า EU ไม่มี
อืม
เพราะว่าอย่างบางลีกจะมีโควต้า EU อย่างเช่นสเปนเนี่ยมีโควต้า EU
อืม
กาโชอย่างเงี้ยมีโควต้า EU ลีกเอิงมีโควต้า
อืม
EU แต่ของเยอรมันลงทะเบียนต่างชาติแบบไม่จำกัดนะครับ ส่งผู้เล่น ลงสนามแบบไม่จำกัด
อืม
ก็คือไม่มีโควต้าต่างชาติด้วย แล้วไม่มีกระบวนการในการพิจารณา work permit แบบนี้ แบบที่เราเล่าไปทั้งรายการเนี่ย
อืม
ไม่มี แล้วก็สามารถที่จะขอถือพาสปอร์ตสหภาพยุโรปด้วย แต่คือถ้าจะใช้เป็นทางผ่านเนี่ย มันไม่จำเป็นละสำหรับการจะเป็นทางผ่านไปอังกฤษ
อืม
นะครับ อันนี้ก็ เป็นลีกที่ผมมองว่าเกณฑ์น้อย แต่ต้องอยู่ที่ว่าฝีเท้าถึงหรือเปล่าอยู่ดีนะนั่นแหละ
ครับ
มันก็เลยมองว่าจริงๆ ถ้าไม่ใช่พรีเมียร์ลีกไปบุนเดสลีกามันก็ยังพอที่จะมีโอกาส
แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้มี
นะครับ
เหมือนเป็น จุดเริ่มต้นแรกไง
ยังไม่มีจุดเริ่มต้น
ยังใช่ยังไม่มีจุดเริ่มต้นแรกมันอาจจะต้องมีจุดเริ่มต้นแรกจากแบน2ก่อน
ครับ จากแบน 2เงี้ยเราได้ลงให้ต่อเนื่องก่อน
ถูกไหม อ่า
อะไรอย่างเงี้ยได้ลงอย่างน้อยขอลงปีแรกอาจจะลงสำรองบ้างแต่ขอแบบต่อเนื่อง
อืม อ่า
ไม่หายไป
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
จริงๆที่วันนี้เรามา อธิบายเราก็อธิบายให้เห็นภาพของเรื่องของหลักเกณฑ์ในการที่จะนักเตะจากไทยหรือว่านักเตะจาก ทีมอันดับโลกที่ไม่ได้สูงนักที่จะได้ไปเล่นในพรีเมียร์ลีกมันเป็นอย่างไรแต่ว่าถ้ามองมาในเคสของศุภณัฏฐ์แบบเพียวๆ
ครับ
ผมก็อยากให้มองในเรื่องของบันไดขั้นแรกนั่นแหละ
ครับ
ไม่ต้องไปมองถึงขั้นเลสเตอร์หรอกเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าคุณสอบไม่ผ่านในระดับเบลเยียมระดับ band 2 band 1มันก็เป็นแค่ความฝันแต่ว่า
อืม
วันนี้เนี่ยมันมีความฝันเนี่ยขั้นแรกเนี่ยมาให้เนี่ยมันก็ต้อง ให้เด็กเราไปทดลอง
ครับ
ให้เด็กเราไปเรียนรู้ให้เด็กเราไปพิสูจน์ตัวเอง ถ้าได้ เฮ้ย ไทยลีกมันก็มีของเหมือนกันว่ะ
อืมใช่ใช่ใช่
ศุภณัฏฐ์ 1มันก็อาจจะมีคนที่2อาจจะมี
อืม
คนที่3อาจจะมีคนที่ 4
ใช่ใช่ครับ เห็นด้วย
เพราะ ว่าไทยลีกก็ไม่ได้ขี้ๆนี่
อืม
ถูกไหมก็ปั้นเด็กไปเล่นเบลเยียมได้เพราะฉะนั้นแม่แบบต่อไปฮะพิมพ์เขียวต่อไปที่เราจะทำอย่างไร ให้มีศุภณัฏฐ์คนต่อไปสุภโชคคนต่อไปชนาธิปคนต่อไปเพราะในเมื่อเราพิสูจน์แล้วนี่ว่าลีกไทยก็สามารถไปเล่นในยุโรปได้ถ้าศุภณัฏฐ์ผ่านนะ
ครับ ครับ
ถ้าศุภณัฏฐ์ผ่านอันนี้เราก็อยากให้มองกันแบบ กว้างๆแล้วก็เปิดใจ
ใช่ครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราพูดกันแล้วเดี๋ยวเชื่อว่าข่าวสารอย่างเป็นทางการเนี่ยก็คงจะออกมาในเร็วๆนี้แหละนะครับกับการที่ศุภณัฏฐ์เราจะได้ไปเล่นในลีกต่างประเทศนะครับตามที่คุณเนวินชิดชอบเคยบอกเอาไว้นะครับว่าอาจจะเป็นคนไทยคนแรกที่ได้เล่นที่เลสเตอร์ซิตี้ก็มีความเป็นไปได้นะครับ
ครับ ครับ
Ballthai Headline วันนี้นะครับพี่จอนกับผมนะครับก็เอาความรู้เอาเรื่องราวมาเล่าให้ฟังกันนะครับซึ่งก็เต็มอิ่มเลยทีเดียวนะครับอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของ Mainstand นะครับก็อย่าลืมกด Super Thanks นะครับเพื่อที่จะให้กำลังใจสนับสนุนช่องของเราด้วยนะครับแล้ววันนี้ผมและพี่จอนลาไปก่อนเจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ